กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของอังกฤษ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม เมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 1699 เจนโรส น้องสาววัย 9 ขวบตื่นขึ้นมาจากการหลับครั้งแรก และขยี้ตา พยายามมองไปที่เงามืดของยามค่ำคืน นางโรสแม่ของเธอลงจากเตียงแล้วตรงไปที่เตาผิง ทันใดนั้น มีชายสองคนโผล่ขึ้นมาที่หน้าต่างและตะโกนใส่เธอ เพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัย ตามคำให้การของเจนในศาลดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะไม่ประหลาดใจ เธอเต็มใจไปกับพวกเขา แต่แม่ก็ยังมากระซิบบอกเธอว่า อยู่ดีๆนะลูก เดี๋ยวแม่กลับมาตอนเช้า บางทีแม่ของเธออาจมีภารกิจลับตอนกลางคืน หรือเธอกำลังมีปัญหาบางอย่าง แล้วรู้ว่าการออกจากบ้านเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง ไม่ว่ายังไง แม่ของเจนไม่ได้ทำตามสัญญา เธอไม่กลับมาอีกเลย คืนนั้นมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น นางโรสถูกทำร้ายและเสียชีวิต และคดียังเป็นปริศนา ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกือบ 300 ปี ในต้นทศวรรษที่ 1990 โรเจอร์ เอเคิร์ช ผู้สนใจในประวัติศาสตร์ เข้าไปในสำนักงานบันทึกสาธารณะในลอนดอน ในกองกระดาษเก่าๆและต้นฉบับโบราณ เอเคิร์ชอ่านเจอคำให้การของเจน แต่มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ดึงดูดความสนใจของเขา เดิมทีเอเคิร์ชกำลังค้นคว้าหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยามค่ำคืน เขามีความรู้ในบันทึกตั้งแต่ยุคกลางถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรม เขากลัวที่จะเขียนเรื่องการนอนหลับ โดยคิดว่ามันน่าเบื่อพอๆกับการนั่งดูสีแห้งๆ ผมหมายถึงการนอนหลับเป็นเพียงส่วนสำคัญของชีวิตใช่ไหม เขาสงสัยว่าเขาจะพบสิ่งที่น่าสนใจหรือไม่ แต่ในขณะที่เขาศึกษาคำให้การของเจน มีคำที่ผุดขึ้นมาในหัว นั่นคือการนอนหลับครั้งแรก คำพูดนี้บ่งบอกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับชีวิตในศตวรรษที่ 17 ที่เอเคิร์ชไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ หากมีการนอนหลับครั้งแรก นั่นหมายความว่าต้องมีการนอนหลับครั้งที่สองด้วย เช่นการแบ่งกลางคืนออกเป็น2ช่วง นี่เป็นแค่การเล่นคำหรือมีอะไรมากกว่านั้น เอเคิร์ชค้นคว้าเรื่องนี้จากแหล่งข้อมูลต่างๆนานหลายเดือน ในที่สุดเขาพบการอ้างอิงมากมายเกี่ยวกับปรากฏการณ์การนอนหลับที่ลึกลับนี้ หรือที่เขาเรียกมันว่าการนอนหลับแบบ2เฟส เอาล่ะ เรามาย้อนเวลาเพื่อดูว่าผู้คนนอนหลับอย่างไร ลองนึกภาพ ประมาณ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม หากคุณโชคดีมีเงินมากพอ คุณจะได้นอนบนเตียงที่ยัดด้วยสิ่งที่น่าสนใจมากมาย เช่นฟางหรือเศษผ้า บางคนอาจมีขนนกอยู่ในเตียงด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณเป็นคนชั้นล่างของสังคม คุณอาจจะต้องนอนบนเตียงแข็งๆ หรือแม้แต่นอนบนพื้นดิน โห คนส่วนใหญ่จะนอนด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ ตัวเลือด หมัด เหา สมาชิกในครอบครัว เพื่อน คนใช้ และอื่นๆอีก ทั้งหมดนี้จะนอนอยู่ด้วยกัน และหากคุณกำลังเดินทาง คุณอาจต้องนอนรวมกับคนแปลกหน้าเลยด้วยซ้ำ การนอนเคยเป็นเรื่องที่มีรูปแบบ โดยมีกฎและตำแหน่งที่เราไม่คุ้นเคย เช่นเด็กผู้หญิงจะต้องอยู่ด้านหนึ่งของเตียง โดยคนที่อายุมากที่สุดนอนติดผนัง ตามมาด้วยพ่อแม่และเด็กผู้ชาย และสุดท้ายก็เป็นคนอื่นๆที่จะมานอนด้วย มันน่าจะเป็นการนอนหลับที่น่าอึดอัดใจมากเลย คุณว่าไหม อย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง คนจะเริ่มตื่นขึ้นมาตามธรรมชาติ ไม่มีนาฬิกาปลุกหรืออะไรเลย มีเพียงร่างกายที่บอกว่าถึงเวลาตื่นแล้ว ช่วงนี้เรียกว่า The Watch และมันค่อนข้างมีประสิทธิผล ผู้คนจะทำทุกสิ่งภายใต้แสงจันทร์สลัวๆและตะเกียงน้ำมัน ชาวนาอาจใช้เวลานี้กลับไปทำงาน พวกเขาจะตรวจดูสัตว์หรือทำงานบ้าน คนรับใช้คนหนึ่งถึงกับชงเครื่องดื่มให้เจ้านายตอนกลางดึก และแน่นอน มีคนร้ายที่ซ่อนอยู่เพื่อสร้างความเดือดร้อนด้วย หลังจากตื่นได้ 2-3 ชั่วโมง ผู้คนก็จะกลับไปนอน การนอนหลับตอนเช้านี้อาจนานจนถึงรุ่งเช้า หรือช้ากว่านั้น เหมือนทุกวันนี้ ในที่สุดคุณก็ตื่นขึ้นมา ขึ้นอยู่กับว่าคุณนอนดึกแค่ไหน การนอนหลับแบบ2เฟสนี้เกิดขึ้นทั่วโลกในยุคก่อนอุตสาหกรรม ได้รับความนิยมในฝรั่งเศสและอิตาลี เอเคิร์ชยังค้นพบหลักฐานของการนอนหลับนี้ในสถานที่ห่างไกล เช่นแอฟริกา เอเชียใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลีย อเมริกาใต้ และตะวันออกกลาง กลับไปในยุคกลาง คนรวยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรูหราพร้อมเตียงไฮโซ เตียงเหล่านี้เปรียบเสมือนงานศิลปะ ประดับด้วยของตกแต่งมากมาย มีเตียงขนนกที่นุ่มที่สุดและผ้าปูที่นอนหรูหรา พวกมันเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านหลังใหญ่ และขุนนางยังปักสัญลักษณ์ของพวกเขาไว้บนผ้าอีกด้วย เตียงเหล่านี้ไม่เพียงแค่สบายเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสนทนาหรือให้ความบันเทิงแก่แขก ในขณะที่อวดผ้าแฟนซีของพวกเขาอีกด้วย ตอนนี้เรามาดูฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 14 หรือ 15 คุณจะเห็นเตียงสำหรับกษัตริย์ พร้อมด้วยกระโจมและผ้าม่าน หมอนถูกคลุมด้วยผ้ารองศีรษะ ซึ่งเดี๋ยวนี้กลายเป็นปลอกหมอน เรื่องน่ารู้ ในสมัยนั้น ปลอกหมอนถูกเรียกว่าที่ถือหมอน เป็นเกร็ดความรู้นะ กลับไปที่เตียงกัน ในสมัยนั้นไม่มีเตียงสี่เสาที่มีเสาตามมุมเหมือนที่เราเห็นในหนัง แต่พวกเขามีผ้าแขวนที่ห้อยมาจากโครง ที่ห้อยลงมาจากคานเพดาน บางครั้งก็มีหัวเตียงสูง และหลังคาทรงสูงที่เรียกว่า tester หรือ celia เตียงที่แท้จริงมีโครงสร้างแยกจากกัน ล้อมรอบด้วยความหรูหราทั้งหมดนี้ บางเตียงสูงมากจนมีเตียงเลื่อนได้อยู่ข้างใต้สำหรับคนรับใช้ส่วนตัวหรือแม่บ้าน เตียงและเครื่องนอนมีคุณค่ามาก จนได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สิ่งเหล่านั้นถูกกล่าวถึงในพินัยกรรมตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 14 ครอบครัวที่ร่ำรวยอาจมีมรดกเป็นเตียงขนนกและหมอนข้าง กลุ่มคนที่รวยที่สุดจะทิ้งเตียงไว้หลายเตียง พร้อมผ้าแขวนราคาแพงและเครื่องนอนชั้นเลิศ แม้แต่ที่นอนที่ทำด้วยผ้าขนสัตว์ก็ถือว่ามีความสำคัญมาก ที่จะมอบให้กับสมาชิกในครอบครัวได้ ตอนนี้เรามาพูดถึงเตียงในสถานที่อย่างวิหารหรือสถานสงเคราะห์กัน พวกมันค่อนข้างเรียบง่าย มีเพียงที่นอน ผ้าห่ม ผ้าคลุมเตียง และหมอนธรรมดา ในปี 1487 มีผู้ใจบุญถึงกับให้เงินเพื่อจัดหาผ้าปูที่นอนให้คนแก่ พวกเขาประเมินว่าแต่ละเตียงจะมีราคาประมาณ 5 บาท ชาวนาก็มีการปรับปรุงในเรื่องการนอนของพวกเขาในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 ที่นอนถูกยกขึ้นจากพื้นและมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมเล็กน้อย เช่นแผ่นรองเตียง 3 แผ่น ผ้าปูที่นอน และหมอน แน่นอน พวกเขาอาจมีผ้าคลุมเตียงและผ้าห่มขาดๆอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นการพัฒนาไปอีกขั้น เมื่อสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1 ขึ้นครองราชย์การจัดเตียงก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก ยกเว้นเตียงสี่เสาหรูหราในบ้านที่ร่ำรวยและโรงแรม สิ่งต่างๆยังคงคล้ายๆเดิม ผ้ารองหัวหายไป และผู้คนยังใส่ใจเครื่องนอนที่นุ่มสบายของพวกเขา เมื่อชนชั้นกลางเริ่มมีฐานะขึ้น พวกเขาก็ต้องการเตียงขนนกและผ้าปูที่นอนนุ่มๆเช่นกัน ประมาณปี 1580 นักบวชชื่อวิลเลียมแฮร์ริสันบ่นที่คนรุ่นใหม่ไปหลงใหลในขนนกและหมอน ในสมัยของเขา หากชายคนหนึ่งสามารถซื้อที่นอนและกระสอบแกลบไว้นอนได้ หลังจากแต่งงานได้ 7 ปี เขาก็ถือว่ามีฐานะเทียบเท่าขุนนางแล้ว หมอนมีไว้สำหรับผู้หญิงที่ป่วยเท่านั้น และคนรับใช้ก็โชคดีถ้ามีผ้าปูที่นอนคลุมไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟางทิ่มผิวของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ในสมัยทิวดอร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในยุคกลางเช่นกัน ผู้คนมีการนอนหลับที่คล้ายกัน โดยจะแบ่งการนอนออกเป็น2ช่วง แต่ท่านอนของพวกเขาแปลกประหลาดมากถ้าเทียบกับพวกเราทุกวันนี้ การนอนหงายเป็นสิ่งต้องห้าม พวกมันจะดูเหมือนคนตาย พวกเขาจะหลับในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนแทน โอ้โหเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้เราคงจะนอนไม่หลับเลยถ้าไม่มีเตียงที่นุ่มสบาย หมอนนุ่มๆ และผ้าปูที่นอนสบายๆ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเสมอ เมื่อเราได้รู้ว่าคนในยุคก่อนนอนกันอย่างไร